เอาขาขึ้นปั่นเลย ดันไปนิดนึง
นี่
อดทนไว้เก่งมาก
แล้วเมื่อเราก็จะมาส่งสักทีเนี่ยเรามาแล้ว ผมไม่ต้องตาเช็ด
ขี่สกูตเตอร์ไม่มันหรอกขี่จักรยานมัน
จักรยานเร็วมากเลยใช่ไหมป๊า ให้หนูมานะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขี่จักรยานเป็นแล้วครับ หลานไหนกู ช้าๆเว้ยล่ะเอ้ยช้าๆไหน ช้าๆ
อุ้ย
ขี่เป็นแล้วพอจะขี่ได้โอ้สุดยอดแล้วเว้ยหลานกู สุดยอด เมื่อวานเล่นผมซะเหนื่อยเลยหอบแหกหอบเลยจับมันน่ะ บอกแล้ววันเนี้ยขี่เป็นเพราะเมื่อวานมันทรงตัวได้แล้วไง แต่เมื่อวานมันมืดผมไม่มีแรงผมจะเป็นลม ช้าช้า หัดบีบเบรกด้วยนะไหน มองถนนมองรถมีรถก็ต้องหลบข้างทาง เลี้ยวได้ด้วยเก่งเว้ย ช้าๆไม่ต้องซิ่ง เอา
แต่จะไม่ได้
ขี่ไกลๆรถเขานะไหนไปชนรถเขาล่ะ